อยู่ข้างนอกอ่ะ
มาถึงแล้วครับ มาเทคนะครับ เครื่องตัดไม้นะครับลุยโซ่ยนต์นะครับ สั่งมาจาก Lazada นะครับยี่ห้อมาเทคนะครับ มาถึงแล้วใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับ เดี๋ยวมาเปิดดูด้วยกันเลยนะครับ มาเทคมาเทค นี่นะครับ เครื่องยนต์เลื่อยยนต์นะครับเลื่อยยนต์มาเทค ครบชุดหรือเปล่า โอ้มีครบครับครบชุด นี่นะครับมี อุปกรณ์ครบทุกอย่าง นะครับโอเคครับ ร้านค้านี้โอเคนะครับขายของดีเยี่ยมเลยครับ ให้เลยครับสี่ดาวสิบดาวไปเลยครับร้านค้านี้นะครับ นี่นะครับมาเทคนะครับ ครับ โอเคครับ
กี่นิ้วบาร์กี่นิ้ว
หนึ่งสิบ สิบเอ็ดจุด ห้า
บาร์อะไร
ครับ
บาร์บาร์ให้เขาให้ไม่ให้เกินเท่าไหร่
จุดห้า อืม
ไม่งั้นแค่ยี่สิบสองอ่ะ
ไม่เกินยี่สิบสองนี่ครับบาร์สิบเอ็ดจุดห้า พร้อมด้วย นี่อุปกรณ์ โซ่ นี่ก็คู่มือ คู่มือ มาเทค โอเคครับ